โตโยต้าทำเซอร์ไพรส์เปิดตัวปิคอัพไฟฟ้าต้นแบบผนึกอีซูซุ ซูซูกิ ไดฮัตสึ ฮีโน่ ร่วมมือลดคาร์บอน 14 ธันวาคม ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โตโยต้าจัดงานฉลองการดำเนินงานในประเทศไทยครบ 60 ปี แสดงความขอบคุณต่อทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จ พร้อมร่วมขับเคลื่อนอนาคตและความสุขของผู้คน แนะนำนวัตกรรมการขับเคลื่อนยุคหน้า ตอบสนองทุกรูปแบบของความสุขในการเดินทาง เพื่อร่วมเติมเต็มเป้าหมาย ความเป็นกลางทางคาร์บอน มิสเตอร์อากิโอะ โตโยดะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น และมิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมเปิดงานโตโยต้าฉลองการดำเนินงานในประเทศไทยครบ 60 ปี เพื่อแสดงความขอบคุณต่อทุกภาคส่วน ผู้มีส่วนร่วมในความสำเร็จตลอด 60 ปีที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากนายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจากหลากหลายภาคส่วนเข้าร่วมแสดงความยินดี โดยในงานมีการเน้นย้ำวิสัยทัศน์และพันธกิจในการผลักดันประเทศไทย สู่การเป็นฐานการผลิตรถยนต์ที่สำคัญ ซึ่งรวมถึงรถยนต์พลังงานไฟฟ้า พร้อมกับการขยายผลแนวทางการมุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ผ่านการแนะนำต้นแบบนวัตกรรมยานยนต์ยุคหน้าในทุกระบบ ส่งกำลังเพื่อตอบสนองทุกความต้องการของผู้บริโภค พร้อมยืนยันความมุ่งมั่นสานต่อเจตนารมณ์ในการมีส่วนร่วมเติบโตเคียงข้างสังคมไทยอย่างยั่งยืนต่อไป ในวันพุธที่ 14 ธันวาคม 2565 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ทั้งนี้ในโอกาสดำเนินงานในประเทศไทยครบรอบ 60 ปี บริษัทได้มีการนำเสนอถึงแนวทางการดำเนินงานที่ยั่งยืนและเป็นรูปธรรม ในการบรรลุเป้าหมายการสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอน อันเป็นหนึ่งในพันธกิจหลักของกลุ่มบริษัทโตโยต้าทั่วโลก โดยโตโยต้าในฐานะองค์กรแห่งการขับเคลื่อนที่มุ่งมั่นการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าทุกรูปแบบ หรือ Electrification Full Line Up Car Maker ด้วยการเตรียมความพร้อมในหลากหลายแนวทางหรือ Multi Pathway เพื่อทุกความเป็นไปได้ที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ที่เกิดจากการเดินทางของผู้คนในขณะที่ยังคงไว้ซึ่งปรัชญาของโตโยต้าที่จะเป็นผู้นำการขับเคลื่อนสำหรับทุกคน โดยคำนึงถึงบริบทและปัจจัยในการเลือกใช้งานรถยนต์ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของผู้บริโภคในแต่ละกลุ่ม กำลังซื้อพลังงานที่มีอยู่ ความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐาน และศักยภาพทางอุตสาหกรรมของแต่ละประเทศ ด้วยเหตุนี้โตโยต้าจึงได้พัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า และพลังงานทางเลือกต่างๆ เพื่อมอบทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นไปได้สำหรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบไฮบริด HEV รถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid PHEV รถยนต์พลังงานไฟฟ้า BEV และรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบเซลล์เชื้อเพลิง FCEV นอกจากนี้ยังเล็งเห็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของตลาดรถยนต์ในประเทศไทยถูกขับเคลื่อนด้วยรถกระบะเพื่อการพาณิชย์ โตโยต้าจึงจัดโอกาสแสดงรถกระบะต้นแบบพลังงานไฟฟ้า IMV BEV Concept ให้แขกภายในงานได้รับชม เพื่อแสดงถึงความเป็นไปได้ของเทคโนโลยีรถกระบะในอนาคตอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการเน้นย้ำถึงการเตรียมความพร้อม การขับเคลื่อนยุคหน้าภายใต้แนวทาง Multi Pathway โตโยต้ายังได้นำต้นแบบยานยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจน HICEV Hydrogen Internal Combustion Engine Vehicle มาเผยโฉมต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกในภูมิภาคเอเชีย เพื่อสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของโตโยต้าในการบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน เพื่อเพิ่มทางเลือกแก่ผู้คน โดยไม่จำกัดที่การใช้พลังงานใดพลังงานหนึ่ง ด้วยแนวคิดนี้ส่งผลให้ยอดขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของโตโยต้าสะสมในประเทศไทยจนถึงปัจจุบันมีมากกว่า 150,000 คัน มีส่วนช่วยในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กว่า 800,000 ตัน เทียบเท่ากับปลูกป่าบนพื้นที่ขนาด 97,000 ไร่ หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้กว่า 2,400,000 ต้น ภายในงานยังได้มีการจัดแสดงประวัติของโตโยต้าและบทบาทของโครงการ IMV Innovative International Multipurpose Vehicle ที่มีต่อการขยายตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยไปสู่ตลาดโลก และเพื่อเป็นการสานต่อบทบาทของประเทศไทยในฐานะดีทรอยต์แห่งเอเชีย และเมืองหลวงศูนย์กลางรถกระบะโลก พร้อมทั้งนำเสนอทางเลือกในการเดินทางสำหรับชีวิตประจำวันและอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม โตโยต้าได้ทำการเปิดตัวต้นแบบของรถกระบะอเนกประสงค์ภายใต้ชื่อ IMV O Concept ที่มุ่งเน้นความสะดวกในการปรับรูปแบบการใช้งาน เพื่อรองรับการใช้งานที่หลากหลายของลูกค้าชาวไทย มาให้รับชมเป็นครั้งแรกณโอกาสนี้ด้วย สำนักข่าว vihok news รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องผองชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน